โอ้โหฮะเช้าวันอังคาร ดอกไม้บานอีกแล้วฮะในสวนน้าเล็ก เป็นไงฮะ สวยงามมากๆเลย นี่คือดอกพวงครามฮะ ปลูกเอง จากเมล็ดนะ สามารถที่จะให้ดอก ได้เชยชมตลอด มาหลายปีแล้วนะ ออกทั้งปีด้วย เนี่ยได้ฝนมาก็ออกดอกสวยๆให้ชมอีกแล้ว
ช่องจิตในสารพี ท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
สวัสดีครับเช้าวันอังคารกับน้าเล็กฮะ สดชื่นกันอยู่ในสวนตื่นเช้ามาก็ บรรยากาศแบบนี้เลย <coughs> ความเขียวชอุ่มนะของไม้หน้าฝนเนี่ยมองไปทางไหนก็สดชื่นนะ แต่สิ่งที่ตามมาก็คือดอกของเขาเนี่ย สวยงามมากๆเลยนะดอกสีม่วงนะพวงคราม ออกมาใหม่ๆก็จะเป็นสีม่วงสวยๆแบบนี้แหละนะ นี่ เริ่มทยอย ออกกันมาแล้วฮะนะ บานยังไม่เต็มที่ พรุ่งนี้น่าจะบาน สะพรั่งมากกว่านี้ นะแต่วันนี้เห็นก็ต้องรีบเก็บไว้ก่อนนะต้องรีบถ่ายให้ชมกันเนี่ยฮะ สวยงามจริง ดอกสีม่วงหรือว่าดอกสีครามเนี่ย ผ่านไปสักระยะหนึ่งนะพอดอกเริ่มแก่ก็จะเปลี่ยนเป็นสีเขียวนะ แล้วก็จะ เปลี่ยนเป็นสี ใบตองแห้งนะ นี่แหละดอกพวงคราม ก็เป็นอีกหนึ่งความภูมิใจนะที่เราแบบ มีความสุขนะถือว่าเป็นความสำเร็จของเราที่เราปลูกเองและได้ชมเองนะ นั่นเลยก็ ปลูกมาหลายปีแล้วนะปลูกจากเมล็ดนะ ผ่านไป2 ปีออกดอกนะ ที่ มันภูมิใจเพราะว่าเราปลูกไว้โซนเนี้ย มันอยู่ไกลน้ำ <coughs> น้าเล็กต้องหิ้วน้ำฮะต้องหิ้วน้ำ มา ปลูกนะมาลดจากคลองนะ เนี่ย ปลูกใส่ ล้อรถยนต์นะปลูก แบบง่ายๆเลย เอากระถางมาวางเฉยๆแล้วก็ เอาดินมากบ นะโดยที่น้าเล็กไม่ได้ขุดดินเพราะว่าดินที่นี่มันแข็ง นะ <coughs> แล้วมันก็สามารถที่จะ โตขึ้นมาได้ออกดอกให้เราชมนะ ถือว่าเป็นไม้เลื้อยที่ น่าสนใจน่าปลูกน่าเลี้ยง ทำเป็นซุ้มก็สวย อยู่ตรงนี้ก็เป็น อาหารให้พวก กระรอกนะ กระรอกอยู่แถวนี้ในชอบกินนะ เขามากิน เมล็ดของพวงครามนะ มันอาจจะมีรสชาติมันอร่อยนะ ไม่เป็นไรฮะก็ถือว่าแบ่งกันกินนะ ปลูกเราก็มีความสุขได้เห็นดอกก็มีความสุข ก็เริ่มทยอยออกนะ เนี่ย ดูฮะตรงนี้ใหม่ๆเนี่ยเห็นไหมยังมีที่ กำลังเริ่มแทงช่อออกอีกนะ ยังมีอีกเยอะ ฝั่งนู้น นี่แหละ ความสวยงามเช้านี้น้าเล็กก็เก็บมาฝากกันนะเก็บความสุขนะความสดชื่น ยามเช้ามาฝาก ก็สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ